นี่นะคะ เราก็จะมารีวิว อะไรนะ น้ำแข็งรูปหัวกะโหลกนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงมันคือไปเกตเปิดตู้เย็นมา เดี๋ยวขอแกะดูก่อน แกะยังไง เอาใหม่นะลุง
เย้
อยากรีวิวแต่แกะไม่เป็น
โอ้
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้
หัวกะโหลกมันก็เป็นแค่น้ำแข็งธรรมดา
อะไรนี่
ใช่ค่ะ มันเป็นน้ำแข็งธรรมดา
แต่แค่มันเป็นรูปหัวกะโหลก
ไม่แต่ว่าลุงจอด
อ๋อ
แต่มันแกะยาก
ลุงมันเอาออกไม่ได้อะ
แข็งมันจะล็อก
น่าจะได้ ทุกคนก็ลุ้น
กลัวมือแม่ปัดโดนแก้วลุงจอดเนี่ยกลัวตก
ไม่ลุงนี่นี่จะจะรีวิวแก้ว จะรีวิวแก้ว
รีวิวแก้ว
ลุงจอดบอกมันจะละลายแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นซิลิโคนนะ
มันติดอยู่เนาะวันนี้
เดี๋ยวนะมัน มันติดอะไรอ่ะ
วันนี้
นี่ได้แล้วค่ะ โอ้ยนี่
อ๋อขอดูหน่อย
มันเป็นเหมือนนั้นนะมันเป็นเหมือนเออหัวกะโหลกวะ
มันเป็นหัวกะโหลก มันเป็นหัวกะโหลก
เท่
เออเท่เฮ้ยลุงจอนเอามาจากไหนอะคะ
มันมีฟันด้วย
อะไรครับ
เนี่ย อันอันนี้อันเนี้ยไอ้บล็อกมัน อะ
F F C ในในในเพจในนี้มา
อืม เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ได้ของลุงจอด
นี่ แล้วเราแล้วจะทำยังไงแก้วอะคะ
อันนี้แก้ว อันนี้แก้วที่เขาใส่กล่องมา
ลุงแล้วทำยังไงมันถึงจะเป็น
อ๋อ ก็เอาน้ำใส่
พี่ป๊อปไปเอาน้ำมา
ใส่ทำไมพี่
น้ำนั้นมันจะเป็นอะไรคะ
ไม่มันมันลุงบอกว่ามันจะเป็น
มัน พอพอใส่ปุ๊บมันอันเนี้ย
ฟูจิเนี่ย
ฟูจิมันก็จะภูเขามันก็จะเป็นฟูจิ
อ๋อ
อ่ะพี่เส้นใส่เลย
ถ้าจะเป็นน้ำสีจะดีอุ้ย
มันเป็นน้ำสี
มันเป็นน้ำสีใช่ไหม
อ้าวสีเทน้ำธรรมดาไปแล้ว
เป็นยังไงนะเป็นยังไงนะ
ลุงบอกว่ามันจะเป็น ลุงมันจะเป็นอะไรนะ
ภูไอ้ยอดภูเขาฟูจิจะเป็นมันจะเป็นหิมะไง
อ๋อนั่นไงเห็นแล้วขาวๆนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ก็มันอยู่ข้างใน
เนี่ยยอดภูเขาฟูจิอ่ะ
มันขาวๆเห็นไหม
เนี่ยเห็นไหมมันจะเริ่มขาวแล้วเห็นไหม
อืม
พอมันเย็นเย็นมันเยอะเย็นจะเยอะเย็นจะเยอะมันก็จะขาวขาวขาว
ความเย็น อะไรลูก มัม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 
อือหือ เออ
ได้ไหม ได้ไหม
พี่พี่กี้เห็นไหม โฟกัสกล้อง เออเนี่ยมันมันเป็นแค่ขาวๆ
ให้น้ำมนต์เป็นคนถ่ายดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่
แม่
มันไม่เห็น
เป็นไรค่ะ
ดูมัว มัน
Time lapse time lapse เลยไหมแก้วกี้ให้เห็นปากแก้วด้วยดิ
โอเค พอละ thank you บ๊ายบาย
กล้าม
อืม
กินไม่กี่คำแล้วเนี่ย อ๋อเออ มันก็จะเป็นแดงๆ
อืม แดงแดงเหมือนเหมือนก้นมันก็แดงอ่ะ
สะท้อน
น้ำแข็งเหรอ
ในข้างล่างจะเป็นภูเขา
แล้วก็ล่างมันจะเป็นภูเขาฟูจิ
จิกแก้วลุงกลับบ้านเลย
Take care.